Morning เช้าวันอังคาร วันนี้จะเปิด vlog ด้วยการ ไปส่งคุณลุง วันที่เราตื่นเช้านะจ๊ะ ง่วง แล้วก็ไปส่งลุงขึ้นเครื่องประมาณ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องล็อก ไม่ต้องล็อก ตอนนี้6:45ลุงขึ้นเครื่อง10 โมงแต่ต้องรีบไปก่อนเพราะว่า กลัวรถติด เนี่ยวันนี้ยังไม่ได้ล็อก
เนี่ย
เดี๋ยวออกไป
ขอไปล็อกตรงสนามบิน
เดี๋ยวค่อยไปล็อกที่นู่นเหรอ
โอเค เปิด vlog เป็น vlog ที่ ค่อนข้างจะเร่งรีบ
ไฟดับ
ไม่ได้มาเนี่ย
ใช่
ใครตาย
ตอนนี้แหละ กะมุลี
ไหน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 รู้แล้ว ทำมอเตอร์ไซค์ก็ตายแล้ว
หมาห่า
ไหนลาลาลา ไหนไหนไม่กลัวตายเลย
ไล่ทำไมนะ ดูสิ ไปแล้วไปส่งลุงแล้วเรียบร้อย เรากำลังจะกลับแล้ว ไม่ได้เข้าไปด้วย เพราะว่า พี่สาวต้องรีบไปทำงาน
บางส่วนเนี่ยไม่มีคนสนใจถึงขนาดที่มันหกเลอะเทอะลงมาที่พื้นน่ะ เป็นร้านดัง
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคน แต่ กำลังจะต้มโจ๊กกินเพราะว่า จะต้องกินยานะจ๊ะ ตอนนี้ไม่สบาย บือ น่าอีสุดๆ นี่จ้ะโจ๊ก เห็นปะ อ้าย ตอนนี้เป็นเวลา 7:19รีบกินแล้วรีบไปนอนนะทุกคน จริงๆว่าจะซักผ้าเพิ่มเติม แต่ตอนนี้คือ ไฟ ดับยังไม่มาเลย ร้อน ร้อนแต่จริงๆว่าจะไปกิน ในบ้าน เพราะว่าตรงนี้มันแบบ มันธรรมชาติเกินไปแต่ ไฟดับมาทุกคนในบ้านมืดตึ๊บ ก็เลยออกมากินข้างนอก ดูบรรยากาศ มีแต่ต้นไม้ นี่จะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นต้นที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ เป็นต้นกะเพรา แล้วฉันก็มาเก็บ แล้วก็โดนยุงกัดเต็มไปหมด สุดท้ายไม่สบายป่วย นึกว่าตัวเองเป็นโรคไข้เลือดออก ก็ไปหาหมอ หมอก็เจาะเลือดเราไป แล้วไปตรวจอะไรนู่นนี่นั่น แต่ไม่เจอไข้เลือดออกนะ แต่หมอบอกว่า เป็นกลุ่มเดียวกับไข้เลือดออก แต่ไม่ใช่เป็นไข้เลือดออก เหมือนจะเป็นซินิก้าอย่างเงี้ย สักอย่างหนึ่งอะ จำไม่ได้ แต่ไม่ใช่ไข้เลือดออกนะ อาการเรา โอ้โห เหมือนไข้เลือดออกทุกอย่าง แต่ไม่ใช่ไข้เลือดออก ก็เลยงงอ่ะ สรุปแล้วฉันไม่ได้เป็นไข้เลือดออกเหรอ จริงๆไปหาหมอ2รอบ รอบแรกอาการยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง คือเราเริ่มมีอาการตอนประมาณ 5 ทุ่ม ไม่สบายหนาว หนาวมาก ก็เลยอีกวันหนึ่งก็เลยไปหาหมอตอนประมาณ 4 โมง แล้วหมอบอกว่าอาการยังไม่ครบ 24 ชั่วโมง มันก็ยังตรวจหาเชื้อยังไม่เจอ เขาพูดอย่างนี้ หมอพูด แล้วจากนั้น เราก็โอเคได้ยากินตามปกติ ประมาณวันอังคารมันรู้สึกเหมือนจะหาย โอเค เราก็รู้สึกแบบโอเคละ เสร็จปุ๊บตอนกลางคืนมันก็เป็นไข้ขึ้นสูงอีก เราก็เลยแบบไม่ได้ละ วันพุธต้องไปอีก พอวันพุธไป ให้หมอตรวจเลือดเลย ขอหมอตรวจเลย หมอบอกว่าโอเค เดี๋ยวหมอตรวจให้แน่นอน 100% มันอาการมันเหมือนแบบไข้เลือดออกนะ พอไปตรวจเสร็จปุ๊บ ไม่เจอไข้เลือดออก หมอก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไวรัสซินิก้ากลุ่มเดียวกับไข้เลือดออกนั่นแหละ โอ้ย ชีวิตฉัน ต้องมาเจออะไรแบบนี้ ทุกอย่าง เหมือนไข้เลือดออกหมดเลย เราไม่ค่อยมีอาการท้องเสียหรืออาเจียนไง มันมีตรงนี้ แต่แค่เป็นผื่นคันเฉยๆ ยุบยิบยุบยิบยิบ เดี๋ยวหารูปก่อน เนี่ยทุกคนมันจะเป็นแบบ ตุ่มแดงๆ เล็กๆ ใสๆแบบเนี้ย เอ๊ะ ไม่ใช่ ใสๆนะ ตุ่มแดงๆแบบเนี้ย ขึ้นเต็มแขนเลยอะ นะ แล้วก็มือแดง เถือก แล้วก็มันจะเป็นจุดๆๆๆ โคตรน้อยอะ ต้องลาหยุดไปอีก1วัน เพราะว่า ไม่ไหว ไข้มันขึ้นไม่หายอะ นี่ดูสิ กินโจ๊กเสร็จแล้วต่อด้วยผลไม้ เรามี เงาะ อื้อหือ แล้วมี เงาะ ชอบกินที่มันแบบแกะแล้ว เพราะว่าอะไร ไม่ชอบที่มันติดด้านในอะ แข็งๆ เงาะ ยัมมี่ยัมมี่ สองอันสุดท้าย พอแล้ว ไฟก็มีแค่นี้ กำลังจะกินยาก่อน เดี๋ยวค่อยนอนทีหลัง อะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นชุดนอนพร้อมนอนละ โอเค เดี๋ยวขอไปนอนก่อนแล้วตื่นมาไม่รู้จะทำอะไรก็รอติดตามกัน บุยบุย ตื่นแล้วจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง หลับยาวนานมาก จริงๆก็ตื่นมาตอนเที่ยงละกินข้าว แล้วก็กินยาไปอีกหนึ่งรอบ ตอนนี้รู้สึกสดใสขึ้นละ แต่ก็ง่วงอยู่ เฮ้ย มีคนมา
เสียงดังแล้วได้นะดูดิ
ตื่นแล้ว อิมุลีเฮาก็สะดุ้งแฮม
เนี่ยทำไมมัน
หมู่
ก็ขึ้นไปละมาเต็มมัน
กะ
นี่กันไง
จะไปอาบน้ำก็ดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูข้างล่างกัน เมื่อกี้เหมือนเขาทำอะไรกันไม่รู้ อยู่ในบ้านนะจ๊ะ ออกไปข้างนอกไม่ได้
ปีได้
ตัวใหญ่อย่างนี้
ลองของกัน
เราขออย่าง
ผมเล่นไว้ก่อนเลยครับ
เสียดายฉากหลังกูมันมางามอ่ะ
<laughs> มีคนพูดคำหยาบ
เวลาซับอย่างกับซับหยาบๆโอ้ยแม่งเลย
<laughs>
ซับเลยเวลา
เว้ย นี่คืออย่างเนี้ย
นั่นนั่นนั่น
แม่นาคเอาของจริง
เออแปลว่าเป็นปาดอันนี้เนาะ
แฮนขาไก่นะครับ
ได้นะ
การลักษณะการแฮนขาไก่ พอเราจับออกหม้อมามันร้อนนะ เราต้องลดอุณหภูมิความร้อนของมันออก
สรุปประมาณแล้วมันก็นี่
ความร้อนจะหายไปครึ่งหนึ่ง จากนั้นเราก็แฮนได้ต่อ
คนปั่นมันมีสิทธิ์ถ้ามันจะมาปั่น
เลิศเนาะ
ได้นาน
แก้ไขเนี่ยเหรอ
อุ้ย เหมือนจะหนุ่ม
หมอกของปอ
ไม่หรอ
เหมือนกันนะกะ
มันเกาะบานตัวไหน
ว่าไปเลย หมอกของปอหมอกเนื้อ
อืม
มันถึงออกถึงกะลาเลยนะเนี่ย มันสุกแดดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวโทรหาโคกิมแล้วนะ เปิ้นเฝ้าไอ้บ่าวเปิ้นอยู่ โทรหาอยู่ได้
เข้าเวรอยู่ สปท กัน
น่ะเนาะ ก็ต้องไปแกะอย่างอันนั้น เอาอีนี่
เดี๋ยวก่อน กิ๋นนี่ก่อนก่ะ ตั๋วไว้หั้นก่อน
ไอ้เชฟมันมักอันที่เป็นน้ำเมือกๆ ขาวๆ อะ
วุ้นมัน
มันมักวุ้น ไอ้เชฟมันมักวุ้นนะ ทุกคน มันชอบวุ้นขาว
ๆ ลูบเอาเนาะ
แล้วเมือกๆ ขาวๆ มันชอบ
เหนียวๆ หน่อย
เออ เหนียวๆ หน่อย
จูบดังจั๊บมา
จังหวะวุ้นมันกระเด็นปุ๊ดเลยนะ
ต้องลองกัน
ผมบ่หันน่ะ
แล้วครบตัวไหนลืมเธอ
แต่ขอแค่จะเดินเรียกไก่กะ การกินมะพร้าว การกินมะพร้าวอ่อน ถ้ายกเข้าเนี่ย มันบางทีมันตรงปาก เราต้องเอาลิ้นใส่ละ
เลย ต้องเอาลิ้นจ้วยในก๋านประคองเนื้อมะพร้าวเข้าไป
แม่น
โอเค
ขอพัดลมได้ไหม
เนื้อมันอ่อน
ตอนนี้ถึงที่ทำงานแล้วเรียบร้อย ทำงานก็จะแบ่งเป็น 2 ถึง 3 ช่วง ก็จะมีเข้ามาเนาะ ก็จะเก็บเอกสารต่างๆ จากนั้นเที่ยงคืนก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่ง เอาไว้แบบทำคีย์กงคีย์การ์ด ใกล้สว่าง แล้วก็จะทำเป็นบิลต่างๆ ปริ้นมา แล้วก็เตรียมเอกสารส่งในเช้าวันถัดไป อันนี้ทำเป็นแบบลูกค้าเช็คเอาท์ ง่วงจัง เสบียงที่เตรียมมาวันนี้ก็จะมีมาม่าละหนึ่งกาแฟ กาแฟกินกาแฟเย็นไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าไม่สบายต้องกินกาแฟร้อน ตอนนี้เป็นเวลาตี 1:40 แล้วฉันเกิดอาการหิว มาม่าช่วยคุณได้ แต่ นี่ อุ้ย คืออะไรนะ โอเค น้ำมันจะเยอะไปอะ Morning เลิกงานแล้วจ้าอาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขอทาครีมแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็ Sleeping Beauty นะจ๊ะ คือทำงานกะดึกใช่ปะ มันไม่ค่อยได้นอนอะ มันได้แบบแค่งีบ พอเช้ามาผิวหน้ามันรู้สึกแบบผิวแห้งอะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องแบบโปะความชุ่มชื้นเข้าไปเยอะๆ นี่ดูสิ มื้อเช้าวันนี้ของเราก็จะมีทาดา แมคโดนัลด์ ซื้อแมคโดนัลด์มาเป็น box set เดี๋ยวขอลงไปด้านล่างก่อน ตอนนี้ซักผ้าไว้ด้วย นี่จ้ะแมคโดนัลด์ มื้อเช้าของเรา นี่สั่งเป็น box set นะ มีพาย มีเบอร์เกอร์ ฝืดคอจัง <laughs> จริงๆมันก็มีน้ำนะ กินหมดแล้ว เป็นเป๊ปซี่ โคตรจะฝืดคอ คือเมื่อคืนก็ไม่มีลูกค้ามาเช็คอินหรือว่าอะไรเลย อยู่เฉยๆนั่งๆนอนๆกินๆง่วงมากมากแบบมากที่สุดอะกาแฟที่ซื้อไปใช่ปะไม่ได้กินเครื่องทำน้ำร้อนไม่ดีที่จะแบบ เอามาต้มอีกอะต้มเสร็จมาม่าเสร็จปุ๊บใช่ปะเอาไปเก็บ เอ้าลืมกาแฟ ไม่กินละขี้เกียจ เฟรนช์ฟราย เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ซักผ้าเสร็จ ก็ไปตากผ้าก็ จะนอน Sleeping Beauty ละโอเคไหมจ๊ะแล้วเจอกันใหม่ ตอนเย็นหรือตอนเที่ยงก็ไม่รู้แล้วดูบุยบุย Morning ตื่นแล้วจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 6:56 น่าจะเกือบ1 ทุ่มแล้ว ที่ตื่นมาเพราะว่า1คือหิวหลับตั้งแต่9 โมงตื่นตอน6 โมงเมื่อกี้นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำอะไรกินก่อน โมเล หอมหอมโมลี หอมหอมโมลี เอา <laughs> สั่นทำไม โมลีสั่นทำไม Hi ตอนนี้เข้างานแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งเราเข้างาน5 ทุ่มใช่ปะตอนนี้เราเคลียร์งานกันแล้วเรียบร้อยสบายบรือสะดือโบวันนี้ energy boost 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 energy แบบโคตรแรงอ่ะนี่ตอนนี้ก็ว่าง เอ้า ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้กำลังจะทำการตัดคลิปใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะจ๊ะ นี่ ยังไม่ถึงไหนเลยเพื่อนๆง่วงมาก ตอนนี้ง่วงมากเลยอะ ทำไงดี <laughs> ขอทำอีกสักแป๊บนึงอาจจะพึ่งกาแฟนิดหน่อย ตอนนี้ตี 2:30ง่วงมาก กาแฟต้องเข้าแล้ว <laughs> Vlog นี้ก็ไม่มีอะไรมากจะเป็นแบบ feel แบบไลฟ์สไตล์การทำงานการใช้ชีวิตในแต่ละวันต่างๆเนาะพอดีว่า 3 วันนี้เราได้เข้าดึก เราก็อยากจะมาแชร์ว่าในเข้าดึกเราทำอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ถ้ากะดึกนะ ส่วนน้อยที่ลูกค้าจะมาเช็คอินดึกๆใช่ปะนอกเสียจากว่าลูกค้าที่ walk in เข้ามาจะไปเที่ยวหรือว่าเป็นพวกแบบ backpacker อะไรเงี้ยค่ะจะมาเช็คอินตอนดึกเฉยๆ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วก็กำลัง render อยู่ สงสัยน่าจะอีกนานมากๆเลยอะทุกคน Oh my gosh อ๋อด้วยความหิวเมื่อกี้ทาดา KFC วิงแซบ น่า eat มากๆเลยทุกคน จริงๆเป็นคนไม่ได้ติดกาแฟนะ กินได้หมดไหม <laughs> ก็ไม่หมดเท่าไหร่ ก็จะกินได้เป็นพวกที่แบบมีนมหรือว่าเป็นกาแฟซองนี้ได้นิดหน่อย เมกาโน่น้ำส้ม เมกาโน่มะพร้าว เมกาโน่ลิ้นจี่ก็ได้ เออ <laughs> ร้อน อันยองตื่นแล้วจ้า กำลังจะขึ้นหน้า วันนี้เข้าดึกเป็นวันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดแล้ว เย้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นหน้ากันให้ดู ถ้าแต่งแบบดึกเนี้ยเราจะแต่งไม่เยอะ การเตรียมตัวไปเข้าดึกมีอะไรบ้างหนึ่งคือเสบียงอาหาร กาแฟ ต้องมีกาแฟนะจ้าไม่งั้นแบบบ่ได้จ้ะเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่า มาถึงที่ทำงานแล้วจ้ะ นี่เมื่อกี้ไปแวะเซเว่นมา อันดับที่หนึ่งก็คือกาแฟหรือแกฟ้า ซื้อซาลาเปามาด้วย มาม่าคืนนี้น่าจะต้องกินมาม่าแล้วแหละ ขนมขบเคี้ยว มีแค่นี้แหละจ้ะก็ไม่มีอะไรมาก นี่กินเป็น อเมริกาโน่น้ำส้มนะจ๊ะ <coughs> อุ้ย <laughs> สดชื่น จริงๆมาถึงสักพักใหญ่ๆนะ ตอนนี้เคลียร์เอกสาร ทั้งหมดเสร็จหมดแล้ว ลูกค้าก็มาสั่งอาหารเช้าหมดแล้ว เช็คอินหมดแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลานั่งเฉยๆจ้ะ เผื่อลูกค้า walk in เข้ามา หรือว่ามีการจองเข้ามาแล้วก็ทำการจอง ตอนนี้ฝนตกแกหน่อยมาก เศร้าเลย คืนนี้มาทำงานพร้อมกับฝนตกอะ ดูนะ เห็นไหม โอ๊ย เดี๋ยวขอทำสรุป นึกว่าทำเสร็จแล้ว ก็ยังไม่เสร็จลืมไป ตอนนี้ทำสรุป ยอดห้องก่อนว่าวันนี้ลูกค้ามาพักกี่คน กี่ห้องนะจ๊ะ ตอนนี้แบบทำงานแบบเสร็จเรียบร้อยแบบเรียบร้อยจริงๆอ่ะทุกคน ว้าย กาแฟอีกนิด Boost Energy สำหรับคืนนี้คืนสุดท้ายสำหรับเข้าดึก พรุ่งนี้ฉันก็จะได้หยุดแล้ว เย้ Morning เช้าแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 8:47 นาทีนะจ๊ะ เปิดก็ชุดสีชมพู ปิดก็ เสื้อสีชมพูเช่นกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย